สวัสดีครับ วันนี้พามาชม พภูนะครับภูยักษ์นะครับ พามาชมพลูด่างนะครับพลูด่างยักษ์นะครับ สวยงามมากครับ อันนี้ก็มีรอยด่างนะครับ รอยด่างสวยนะครับ มีลายสวยสวยงามมากครับ พลูด่างยักษ์อันนี้ยอดอ่อนนะครับ ยอดอ่อน อันนี้คือพลูด่างยักษ์ สวยงามมากครับ มีรอยด่างนะครับ สวยครับ สวยงามครับ พลูด่างยักษ์ พามาเยี่ยมพามาชมครับ มีความสวยงามมากครับ นี่ครับ พลูด่างครับ มีรอยด่างสวยงามมากครับ ก็เลี้ยงไว้ครับ ก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะครับสำหรับ พลูด่างนะครับพลูด่างยักษ์นะครับ ใบใหญ่ครับ ใบใหญ่มาก ก็ยังเป็นที่นิยมกันอยู่นะครับสำหรับพลูด่าง ก็มีคน อยากได้อยู่นะครับ แต่มันมีไม่มากนะครับ มีไม่มาก ก็เพียงแต่ปลูกไว้ประดับนะครับ ก็จะ มี รากมีอะไร หน่ออะไรเกิดขึ้นมาก็จะแบ่งขายไปครับ แบ่งขายไป กับชิ้นละ150บ้าง100 200บ้างครับ ถ้ามีคนอยากได้ครับ ก็แบ่งขายไปครับ ชิ้นละ150หรือ200ครับ ราคา ก็ไม่แพงครับ เพราะว่า ก็เลี้ยงดู สวยงามดีครับ เลี้ยงดูสวยงามดี ครับเลี้ยงดูสวยงามดี นะครับพลูด่างยักษ์ครับ นะครับ พลูด่างยักษ์ ก็สวยครับ สวยงามครับ สวยงาม ครับสวยงามครับ รอยด่างรอยด่างมันก็สวยนะครับรอยด่างสวยมากครับ ครับรอยด่างสวยครับ ก็มีราคาอยู่ นะครับเขาก็นิยมกันอยู่ครับตอนนี้ครับ ก็มีการ เพาะพันธุ์กันนะครับ ก็มีการเพาะพันธุ์กัน เยอะครับ ก็นำมาโชว์นำมา ให้ดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ